ขอศาลออกหมายจับอิทธิพลคุณปลื้มฉบับใหม่ หลังจากมีข่าวกรณีศาลออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้มหลังไม่มารายงานตัวโดยเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยาและพวกได้มีคดีออกใบอนุญาตสร้างคอนโดวอเตอร์ฟรอนต์บริเวณเชิงเขาพระตำหนักเมืองพัทยาที่ถูกปปช.ชี้มูลความผิดซึ่งคดีหมดอายุความ สิบ กันยายนนี้ล่าสุดมีหลักฐานพบว่านายอิทธิพลคุณปลื้มเดินทางจากสุวรรณภูมิตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสายการบินแคมโบเดียแอร์ไลน์ปลายทางพนมเปญคืบหน้าล่าสุดทางกรุงเทพธุรกิจมีรายงานว่านายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายคำนึงวงศ์ทวีทรัพย์อดีตอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสองได้มีหนังสือด่วนที่สุดเรื่องขอให้ดำเนินการออกหมายจับใหม่ถึงเลขาธิการคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ความว่าสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสองได้มีหนังสือขอให้ดำเนินการยืนยันคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองเพื่อขอออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรมนายพิเชษฐ์อุทัยวัฒนานนท์นายวิทยาศิรินวรชัยนายณัฐิพงษ์อินทรัตน์และนายเอกพงษ์บุญชายผู้ต้องหาที่หนึ่งถึงสี่ หกเนื่องจากผู้ต้องหาที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หกมีพฤติกรรมหลบหนีไม่ไปรายงานตัวต่อพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสองในวันที่ สี่ กันยายน เวลา สิบนาฬิกา และตามหนังสือที่อ้างถึงท่านได้แจ้งผลการดำเนินการขอออกหมายจับผู้ถูกกล่าวหาดังกล่าวข้างต้นต่อพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสองโดยแจ้งว่าศาลออกหมายจับผู้ต้องหาที่หนึ่ง สอง สามและมีคำสั่งยกคำร้องออกหมายจับผู้ต้องหาที่สี่ หกนั้นกรณีศาลออกหมายจับผู้ต้องหาที่หนึ่งถึงสามนั้นพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสองพิจารณาแล้วเห็นว่าตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด บัญญัติไว้ว่าถ้าผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีไปในระหว่างการถูกดำเนินคดีหรือระหว่างการพิจารณาของศาลมีให้นับระยะเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีรวมเป็นหนึ่งของอายุความประกอบมาตรา สิบสาม แห่งพรบ วิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และตามหนังสือที่อ้างถึงในวงเล็บหนึ่ง พนักงานอัยการได้แจ้งให้ท่านดำเนินการขอออกหมายจับผู้ถูกกล่าวหา โดยขอให้ท่านขอให้ศาลระบุหมายเหตุไว้ในหมายจับด้วยว่าผู้ถูกกล่าวหาได้หลบหนีไปเมื่อวันที่เท่าใดตามสำเนาตัวอย่างหมายจับที่พนักงานอัยการแนบไปพร้อมกับหนังสือที่อ้างถึงในวงเล็บหนึ่งแต่ปรากฏว่าตามสำเนาหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติผิดมิชอบภาคสองที่จ ยี่สิบสามขีดยี่สิบห้าทับสองห้าหกหก ลงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นศาลไม่ได้ระบุหมายเหตุดังกล่าวไว้แต่อย่างใดเพื่อมิให้เกิดความเสียหายแก่ราชการ พนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสอง จึงขอให้ท่านดำเนินการออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้ม นายพิเชษฐ์อุทัยวัฒนานนท์ นายวิทยาเสรินลชัย ผู้ต้องหาที่ หนึ่งถึงสาม ต่อศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาคสอง ใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยขอให้ท่านขอให้ศาลระบุหมายเหตุไว้ในหมายจับด้วยว่าผู้ถูกกล่าวหาได้หลบหนีไปเมื่อวันที่เท่าใด นายโกศลวัฒน์กล่าวด้วยว่า เนื่องจากมีการถกเถียงกันเรื่องปัญหาอายุความ สะดุดหยุดลงหรือไม่ หากมีการหลบหนี เพราะคดีนี้เกิดก่อนกฎหมายปราบปรามการทุจริตแก้ไข อัยการจึงเห็นว่าอำนาจในการออกหมายจับเป็นของศาล จึงควรดำเนินการให้ชัดเจน เสนอให้ศาลเพื่อโปรดพิจารณาจะได้เป็นแนวทางให้ผู้ปฏิบัติทำหน้าที่กันได้อย่างถูกต้อง ทั้งนี้นายอิทธิพลเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยา ถูกปปช.ชี้มูลผิด และส่งสำนวนให้อัยการฟ้องในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กรณีพิจารณาออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร ลงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้แก่บริษัทบาลีไฮ จำกัด เพื่อก่อสร้างอาคารโครงการวอเตอร์ฟรอนต์ บริเวณเชิงเขาพระตำหนัก เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย คดีนี้ ปปช.ส่งเรื่องให้อัยการเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอัยการสูงสุด อสส มีความเห็นสั่งฟ้องเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก